สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้นะคะพี่หญิงก็จะพาทุกคนมาดูการปรับสมดุลฮีโร่ในเซิร์ฟเวอร์เบต้าว่ามีตัวไหนโดน buff โดน nerf หรือว่าโดนปรับสมดุลกันบ้าง ตัวแรกนะคะมาในส่วนของ Murad นะคะ Murad จะโดน buff ที่ skill 3 เมื่อใช้ skill โดนฮีโร่หลาย ๆ ตัวทุกๆ 1 ตัวจะทำให้ skill นี้เบาลง 10%สูงสุด 40%ปรับใหม่เป็นเมื่อใช้ skill โดนหลาย ๆ ตัวนะคะ จะทำให้ skill นี้เบาลง 10%สูงสุด 20%สรุปเลยนะคะ พี่ Murad ของเรานะคะ จะฟันแรงขึ้นเมื่อศัตรูอยู่หลาย ๆ ตัวรวมกัน มาในส่วนตัวถัดมานะคะ จะเป็นคาเฟนี่ คาเฟนี่ของเราจะโดนปรับสมดุล ในส่วน skill ที่ 2 นะคะ cooldown จะเพิ่มขึ้นจาก 9 ถึง 6 วินาที ปรับใหม่เป็น 10 ถึง 8 วินาที แบบเดิมนะคะเมื่อคาเฟนี่นะคะ เปลี่ยนโหมดเป็นเลเซอร์จะทำให้เคลื่อนที่ช้าลง ปรับใหม่นะคะ เมื่อคาเฟนี่เปลี่ยนโหมดเป็นเลเซอร์จะทำให้เคลื่อนที่ตามปกติสรุปเลยนะคะคาเฟนี่ของเรา cooldown skill 2 จะเพิ่มขึ้นแต่จะสามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกติในโหมดของเลเซอร์ มาในส่วนของโรลิออนนะคะ จะโดนปรับสมดุล ตรงที่ skill ติดตัวนะคะ เมื่อปาลูกบอลออกไปจะสร้างความเสียหายทุกๆ 0.5 วินาที ปรับใหม่เป็นเมื่อปาออกไปจะสร้างความเสียหายเวททุกๆ 0.75 วินาที การฟื้นฟู HP นะคะจาก 36 ถึง 120 บวก 0.75 AP ปรับใหม่เป็น 30 ถึง 282 บวก 0.15 AP มาในส่วน skill ที่ 2 นะคะ แบบเดิมนะคะจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตี พูดง่ายๆก็คือจะมีสถานะกึ่งอมตะค่ะ แบบใหม่นะคะสามารถถูกโจมตีได้ แต่จะได้รับ buff ป้องกันสถานะแทนค่ะ มาในส่วนของพิกแกรกเมดสาวของเรานะคะ skill ที่ 3 นะคะ สร้างความเสียหายเวทนะคะ แบบเดิม 1,200 1,500 1,800 บวก 1.80 AP ปรับใหม่เป็น 900 1,025 1,350 บวก 1.35 AP เรียกได้ว่าพี่แก๊กของเราก็จะโดน nerf damage ลงไป แต่ว่าความเก่งก็ยังเหมือนเดิม มาในส่วนพี่เบลดัมของเรานะคะ พื้นฐานนะคะ ระยะโจมตีนะคะจะสั้นลงจาก 2.8 เมตร ปรับใหม่เป็น 2.5 เมตร skill ติดตัวนะคะ แบบเดิมได้รับโล่ป้องกัน 18%ปรับใหม่นะคะ ทุกๆ การโจมตีปกติหรือใช้ skill ของเบลดัมนะคะศัตรูที่เป็นเป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%เป็นเวลา 3 วินาที มาในส่วนของ skill ที่ 1 นะคะ ลบความสามารถออกนะคะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูออกไป ลบความสามารถออกนะคะ สร้างความเสียหาย 2 เท่าแก่ creep ป่าออกไป มาในส่วนการใช้ mana นะคะ จะใช้ mana ลดลงจาก 60 ถึง 85 นะคะ ปรับใหม่เป็น 40 ถึง 80 มาในส่วน skill ที่ 2 นะคะ แบบเดิมลดความเสียหายที่ได้รับลง 20 ถึง 40%เป็นเวลา 1 วินาที แบบใหม่นะคะ ป้องกันความเสียหายที่ได้รับ 6 ถึง 8.5% เป็นเวลา 2 วินาที สูงสุด 4 stack ลดความเร็วของศัตรูลง 30%เป็นเวลา 1 วินาที ปรับใหม่เป็นลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง 30%เป็นเวลา 2 วินาที การใช้ mana นะคะจะลดลงจาก 50 ปรับใหม่เป็น 40 cooldown นะคะจะลดลงจาก 9 วินาที ปรับใหม่เป็น 5 วินาที มาในส่วน skill ที่ 3 นะคะ ปรับใหม่นะคะสามารถเลือกพื้นที่ขังศัตรูได้ ปรับใหม่เป็นสามารถล็อกเป้าหมายได้ ระยะของ ulti นะคะจะลดลงจาก 10 เมตร ปรับใหม่เป็น 6.5 เมตร ความเร็วในการใช้ skill นะคะ ปรับใหม่นะคะจาก 15 เมตรต่อวินาที ปรับใหม่เป็น 12 เมตรต่อวินาที ลบออกนะคะ ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู 50%เป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ เพิ่มความสามารถใหม่นะคะ เป้าหมายจะลอยขึ้นหลังจากที่โดนขังเป็นเวลา 0.5 วินาที โอเคค่ะ การปรับสมดุลคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูค่ะ